สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นคลิปอ่านดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลผู้ที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตที่ตุลก็ดูคลิปนี้ได้ทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านไพ่ รวมทั้งเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักเลยนะคะ ไม่ต้องเลือกไพ่นะคะ เพราะว่า ไพ่ ทั้งหมดนี้จะเป็นของชาวตุล <laughs> มาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ไพ่ทาโร่ค่ะ เปิดไพ่ทาโร่กันเลยค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล คุณจะมีสถานการณ์ใดเกิดขึ้นในชีวิตช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้บ้างคะ โอ้ ไพ่ตัวตนได้ The Lover นะคะ อิ่มเอมในความรัก สมหวังในความรักนะคะ ชีวิตรักโรแมนติกแสนหวานนะคะ The Lover ขึ้นมาเป็นไพ่ตัวตน คุณมีความชอบใจเป็นพิเศษ มีความสบายใจเป็นพิเศษกับโชคชะตาในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ พึงพอใจแล้วก็มีความสุขในชีวิตดีมากๆเลย การเงินก็ได้สองถ้วย <laughs> ดีมากนะคะ นี่ดีมากเลยล่ะค่ะ ดวงดีมาก การเงินได้สองถ้วย พึงพอใจในการเงิน พึงพอใจในตัวเองนะคะ สหัชชะได้สี่ถ้วย แต่ว่ามีคนรุมล้อมอยู่สักหน่อยแล้วทำให้คุณไม่พึงพอใจ คุณค่อนข้างเบื่อหน่ายกับสังคมสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะ แบบนี้หรือเปล่า ได้อะไรมาบางอย่างแล้วก็ถูกรุมล้อม อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่สี่ถ้วยคือความเบื่อหน่าย คือความไม่ได้ดั่งใจ แล้วเบื่อหน่ายสังคมรอบข้าง เบื่อหน่ายสิ่งแวดล้อมรอบตัว เบื่อหน่ายคน คนข้างๆที่ไม่ใช่คนรักนะคะนะคะ มีความรู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจกับญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนร่วมงานเท่าไหร่นะคะ หรือคนใกล้ตัวเท่าไหร่ช่วงนี้ ได้ The Tower ในภพพันธุ ระมัดระวังเรื่องราวบาดหมางในครอบครัวนะคะ ระมัดระวังเรื่องไม่ถูกใจ กับครอบครัวกับพ่อแม่อะไรแบบนี้นะคะ Queen of Cup Queen of Cup ตรงภพปุตตะ ภพความรัก หรือไม่ก็ภพ บริวารนะคะ ดีเลยล่ะค่ะ ราชินีถือถ้วย The Moon ภพอริได้ The Moon ภพคู่ครองได้ Temperance ดีเลยนะคะ ความสมดุล ภพคู่ครอง ภพปัตตนิได้ไพ่ Temperance ความสมดุล ความกลมเกลียวนะคะ Page of Cup ภพที่แปด ภพที่เก้าได้สิบดาบ ภพที่สิบได้ The Magician ภพการงานได้ The Magician การงานก็ไปได้ด้วยดี มีความสำเร็จ มีความลุล่วง แต่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนอื่น และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว ครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องอะไรแบบนี้นะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้องน่ะ ไม่ค่อยโอเคในช่วงเดือนนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ชีวิตคู่ ชีวิตรัก ชีวิตครอบครัวดีเลยนะคะ ดีเลย ภพลาภะได้หกเหรียญ เป็นเดือนแห่งการได้ลาภผลเงินทองนะคะ สุดท้ายได้ไพ่แปดไม้เท้าค่ะ ภพวินาศได้ไพ่แปดไม้เท้าได้ไพ่การเดินทาง บางคนมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ มีเกณฑ์การท่องเที่ยว มีเกณฑ์โยกย้ายงาน แล้วแต่ว่าใครจะเจอสถานการณ์การเดินทางแบบไหน แต่คุณมีเกณฑ์การเดินทางในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ หรือมีเกณฑ์อยู่ไม่ติดที่นะ อยู่ไม่นิ่ง ต้องติดต่อประสานงานอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ตัวตนคุณค่อนข้างมีความสุขและมีความพึงพอใจในตัวเองมากๆ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ รวมทั้งความรักอบอุ่นนะคะ อบอุ่น สนิทสนมกลมเกลียว โรแมนติก ลึกซึ้งกันดีมากๆเลยนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องของญาติสนิทมิตรสหายนะคะ <laughs> เป็นเรื่องของญาติสนิทมิตรสหายนะคะ บางคนอาจจะโดน อาจจะมีภาระอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงิน เกี่ยวกับญาติสนิทมิตรสหายหรือ อ่า ครอบครัวก็ได้ อาจจะเป็นเช่นนั้นนะคะ ก็แค่ระวังต้องจัดการและควบคุมอารมณ์โกรธของตัวเองให้ดีๆ The Tower คือความโกรธ ความโมโหนะคะ ควบคุมอาการโกรธของตัวเองให้ดีๆ ถ้าใจเย็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆ ค่อยๆคลี่คลายไปเองนะคะ มีเกณฑ์ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงาน มีเกณฑ์ได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆ มีเกณฑ์ได้รับ อ่า การโยกย้ายไปทำตำแหน่งใหม่ๆ อะไรแบบนั้นก็ได้ ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็ทำได้ดีนะคะ The Magician น่ะ งานอยู่ในมือคุณแล้วทุกอย่างบรรลุไปตามเป้าหมายแล้วก็สำเร็จลุล่วงได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ภพอริได้ The Moon ขึ้นมา เอฟคิดว่าอริหรืออุปสรรคอะไรน่ะจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรือจะอ่อนกำลัง ถ้าหากคุณมีปัญหาอะไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมา อ่า ใน ในเดือนกรกฎาคมนี้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะอ่อนกำลังลงไปนะคะ จะสู้ไม่ได้ ภพมรณะก็ได้เด็กถือถ้วยก็คือ อ่า ภพมรณะก็คือเรื่องของสุขภาพอะไรแบบนี้นะคะ ให้ระวังสุขภาพของบุตรหลานนะคะ ถ้าพูดถึงอะไร ถ้าพูดถึงอะไรที่ต้องระวังก็คือสุขภาพของคนในครอบครัว สุขภาพของบริวาร สุขภาพของตัวเอง อะไรแบบนั้น ให้ระมัดระวังดีๆ ในเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะคะ เพราะว่า สิบดาบขึ้นมาในภพที่เก้านี้ เอ่อ เอฟคิดว่าคุณจะเจอผู้ใหญ่ให้โทษ ระมัดระวัง ผู้ใหญ่ให้โทษ ทั้งผู้ใหญ่ในครอบครัวของตัวเอง แล้วก็ ในที่ทำงานด้วยนะคะ งานของคุณค่อนข้างจัดการได้ดีแหละ แต่ แต่อาจจะมี ใครบางคนคอยจับผิด จู้จี้จุกจิก อะไรแบบนี้นะคะ หรือคนในครอบครัวคอยจู้จี้จุกจิกคุณ เป็นเช่นนั้นก็ได้ อันนี้แค่ต้องทำอารมณ์ให้ผ่อนคลายสบายนะคะ ให้ผ่อนคลายให้สบายใจ อาจจะเนื่องด้วย อาจจะเนื่องด้วยดาวพุธน่ะ พุธเก้า ดาวพุธ เป็นพินทุบาทในช่วงนี้นะคะ ดาวพุธเป็นดาว สุภะ เดี๋ยวก็ยืดแล้ว อ่า เดี๋ยวก็เลื่อนเข้าไปอยู่ในภพ สุภะ เลื่อนแล้ว น่าจะตอนนี้ก็น่าจะเลื่อนแล้วนะคะ อยู่ในภพสุภะนะคะ ว่าพุธเก้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะทำให้คุณเครียดเหมือนกับ อ่า การเป็นพินทุบาทของดาวพุธตรงนี้ นี่แหละค่ะ สิบดาบ เหมือนยิ่งทำอะไรได้ดีก็ยิ่งขัดหูขัดตาอะไรแบบนี้นะคะ ยิ่งทำอะไรได้ดีเกินหน้าเกินตาก็ยิ่งถูกจับผิดจ้องจับผิดคอยเตะตัดขาขัดหูขัดตา อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีลัคนาสถิตตุล แต่เรื่องความรักเรื่องคู่ครองตอนนี้คือแบบดีงามมากนะคะ ชัดเจน ชัดเจน โอเค มีความสุขนะคะ แล้วก็การเงินก็ การเงินก็ได้มีเงินใช้จ่ายได้อย่างสบายอารมณ์น่ะ สุขสมสบายอารมณ์เลยในช่วงเดือน ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเดี๋ยวดาวอังคารก็จะย้ายไปเป็นเกษตราธิบดี ดาวการเงินของคุณก็จะเป็นเกษตราธิบดีแล้วนะคะ จะมีเงินเข้ามาอย่างราบรื่นหลั่งไหล มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งนะคะ หกเหรียญนี่หลั่งไหลมาแล้วเรื่องของเงิน อันนี้คือลาภะนะคะ พบลาภผลเงินทองไหลมาเทมา ไม่ต้องห่วงเรื่องของเงินทอง สิ่งที่คุณต้องห่วงคือเรื่องของสุขภาพของตนเองและบริวารบุตรบริวารนะคะ คนในครอบครัว แล้วก็อาการ อาการ อารมณ์ร้อนน่ะ อาการแบบเห็นอะไรก็หงุดหงิดอะไรแบบนี้นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่อยู่รอบข้างคนที่อยู่ในครอบครัว อันนี้ต้องพึงระวัง แล้วก็ระวังการแสดงออกทางความสามารถ มันดีต่อเนื้องานของคุณ มันดีต่อผลงานของคุณ แต่อาจจะไม่เป็นที่ต้องตาต้องใจ และอาจจะไม่เป็นที่พึงพอใจของคนที่คอยจ้องอิจฉาอะไรแบบนั้นก็ได้ แต่ความรักคือดีมากๆ สมดุลนะคะ สมดุลโอเค มีความสบายอกสบายใจ มีความกลมเกลียว มีความโรแมนติกกันดีมากๆเกี่ยวกับความรักนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ใครบางคนมีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะ นี่ภพวินาศ บางคนก็ได้ อ่า เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับการหารายได้พิเศษนะคะ ถ้าใครเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับการหารายได้พิเศษนะจะดีมากๆเลยในช่วงเดือนนี้นะคะ มีโอกาสขยับขยาย มีโอกาสขยับขยายในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินนะคะ คุณต้องระวังเกี่ยวกับการให้คนอื่นยืมเงินด้วยนะคะ รู้สึกว่าจะมีคนเข้าหาเยอะมากๆเลยในเดือนนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ Patience ความอดทนค่ะ ความอดทน Delight ความปิติสุขค่ะ Embracing การโอบกอดค่ะ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความอดทน แต่ก็จะได้รับความสุขในเรื่องราวอื่นๆนะคะ เป็นเดือนที่ต้องสะกดกลั้นอารมณ์อยู่สักหน่อยนะคะ อ่า คุณอาจจะไม่ค่อยพึงพอใจเกี่ยวกับ คนที่อยู่รอบข้างเท่าไหร่ อารมณ์ของคุณอาจจะหงุดหงิดอะไรได้ แล้วต้องใช้ความอดทนสูงอยู่บ้างนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะ ถ้าหากว่าไม่ไปโฟกัสที่จะต้อง ที่จะต้องอยากได้ดั่งใจทุกอย่าง ชีวิตของคุณจะมีความสุขดี ปิติสุขดีในช่วงนี้เลยแหละนะคะ ได้รับสิ่งดีๆ ตอนนี้เป็น เป็นช่วงโชคชะตาดีๆ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงิน เพราะว่าดาว ลาภะ ดาวลาภผลเงินทองของชาวตุลก็คือดาวอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้เดินไปเป็นราชาโชคอยู่ในเรือน อยู่ในเรือนสุภะด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลายไปเป็นมหาจักร แล้วเดี๋ยวก็กลายเป็นมหา อ่า มหาจักร แล้วก็กลายเป็นเกษตราธิบดีอีก การเงินของคุณจะรุ่งไปเรื่อยๆ จะมั่นคงไปเรื่อยๆ มั่นคงไปเรื่อยๆ ข้อในเรื่องของการเงินไม่ต้องเป็นห่วง ต้องเป็นห่วงแค่เพียงนิดเดียวในช่วงเดือนกรกฎาคมก็คือการถูกจับผิด หรือไม่ก็โดนคนรุมเยอะเกินในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ รุมขอความช่วยเหลือ รุมให้ทำนั่นให้ทำนี่เรียกร้องนั่นเรียกร้องนี่จนคุณอาจจะรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจแค่นั้นเองนะคะ ต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองแค่นั้น สัมผัสค่ะ บางคนก็มีความตั้งใจจะขยับขยายที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องเรือนชาน บางคนมองหาที่ดิน มองหาอสังหาริมทรัพย์ มองเห็นบ้านของตัวเอง มองหาบ้านของตัวเอง มองหาพื้นที่ที่จะลงหลักปักฐาน อันนี้คือวางเสาเข็มนะเหมือนสัมผัสผืนดิน แล้วก็คิดมโนภาพขึ้นในใจว่าตัวเองอยากจะสร้างบ้านตรงนี้ บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้ก่อร่างสร้างตัวนะคะในเดือนนี้ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ ได้ยินเสียงแมวไหมคะ <laughs> มีเสียงแมวมาด้วยตอนนี้ ปล่อยของค่ะ นี่แหละ เป็นช่วงดวงอาทิตย์อยู่ในเรือนที่เก้านะคะ เรือนสุภาได้ตำแหน่งราชาโชคด้วย คุณค่อนข้างที่จะมี มีของในตัวเองให้ต้องปล่อยนะคะ ให้ต้องปล่อยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เห็น The Magician คล้ายๆกันกับปล่อยของเลย นี่ก็ไพ่ของปล่อยของเหมือนกันนะคะ คุณจะได้ทำอะไรบางอย่างที่ได้รับความสำเร็จนะคะ แล้วก็ได้เป็นการโชว์ความสามารถของตัวเอง แล้วคนอื่นก็จะรู้สึกทึ่งนะคะ บางทีก็อาจจะถูกริษยาได้นะคะ ถูก ถูกริษยาได้ เด่นนี่ไง ความเด่นดี เหมือนคำกลอนที่เขาว่ากันไว้อะไรนะคะ ถ้าทำดีเด่นเกินอะไรจะเป็นภัยอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ อาจจะถูกมองว่าเด่นเกินและจะเป็นภัยในช่วงนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรจำเป็นที่จะต้องกลัวนะคะ ถ้าดีจริงจะไม่เป็นภัย <laughs> ถ้าดีจริงจะไม่เป็นภัยแค่ต้องสะกดกลั้นความรู้สึกในเวลาที่เราโดนนะคะ ในเวลาที่เราโดน อ่า ถูกมอง ถูกพูด อะไรแบบนี้นะคะ ถูกได้ยินอะไรที่ไม่พึงพอใจ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องฝึกฝนการควบคุมสภาวะจิตและอารมณ์ของเรานะคะ บางทีช่วงเวลาที่เราจะต้องเติบโตไปนะ ก็จะถูกโชคชะตาพิสูจน์ก่อนที่เราจะต้องเลื่อนระดับว่าเราคู่ควรและอย่างที่จะได้อะไรดีๆในชีวิตที่เราควรจะเติบโตไปนะ เราพร้อมและยังจิตใจเราพร้อมและยังเราเติบโตพอไหมอะไรแบบนี้ เขาก็อาจจะส่งทุกสิ่งทุกอย่างมาให้คุณได้ปล่อยของ ให้คุณได้อดทน ให้คุณได้พิสูจน์ดูซิคุณข้ามก้าวอาก้าวข้ามผ่านไปได้ไหมนะคะ Simple act of kindness การแสดงออกเล็กๆที่แสนใจดีค่ะ Receive with love and appreciate รับเอามาด้วยความรักและความชื่นชมยินดี Spend quality time together ช่วงเวลาที่แสนดี ในเรื่องราวของความรักนะคะ คุณจะค่อนข้างมีความโรแมนติกหวานแหววลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น คุณจะได้ความรู้สึกดีๆ ในห้วงรัก คุณจะถูกดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดี คุณจะได้รับความสุขตอนที่ได้อยู่ใกล้ๆกัน และทำอะไรเล็กน้อยให้กับกันและกันก็มีความสุข จะได้ใช้ช่วง จะได้ใช้ช่วงเวลาด้วยกัน บางทีมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางโรแมนติกร่วมกัน ผ่อนคลายสบายใจสร้างความปีติสุขให้กับกันและกัน เรื่องความรักดีมากๆเลยนะคะ คุณจะได้รับอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ได้ฟังกันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น อยู่ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ The Divine Feminine พื้นฐานแห่งความอุดมสมบูรณ์ แห่งความรักนะคะ คุณจะได้รับการทนุถนอมเป็นพิเศษ คุณได้รับความรักมาอย่างอุดมสมบูรณ์นะคะ อัศวินความกล้าหาญไม่เห็นแก่ตัว ใจตรงกันเข้ามาใส่ใจดูแล แล้วก็มีโอกาสที่คนโสดบางคนจะได้พบคู่ที่สมดุลและใจตรงกันนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลด้วยนะคะ คนโสดมีเกณฑ์พบคู่และเป็นคู่ครองที่ใจตรงกันชัดเจนนะคะ ชัดเจน มองเห็นอนาคตร่วมกัน เขาไม่เข้ามาแบบ มามาหายหายอะไรแบบนั้นนะคะ เขาจะมาแบบชัดเจนนะคะ แล้วก็ให้เกียรติคุณ ให้คุณค่ากับคุณ ใส่ใจคุณ สนใจคุณ ดูแลคุณนะคะ ให้ความกระจ่าง โดยที่คุณไม่รู้สึกเคลือบแคลงเลยว่าคุณเป็นใครในชีวิตของเขา เขาจะเข้ามาแล้วก็ กล้าหาญและไม่เห็นแก่ตัวที่จะแสดงออกว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบที่พื้นฐานคนที่เขามีวุฒิภาวะทางอารมณ์เขาจะกระทำนะคะนี่ คนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ คนที่รู้ว่าต้องให้เกียรติคนอื่นยังไง คนที่รู้ว่าต้องใส่ใจดูแลความรักอย่างไร คุณก็รักตัวเองมาจนถึงขั้นที่ต้องได้รับความรักที่อุดมสมบูรณ์แล้วณช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่เข้ามาในชีวิตของคุณไม่อาจที่จะมองไม่เห็นคุณค่าของคุณได้ เขาจะโตพอที่จะรู้ว่าถ้าหากไม่ดูแลคุณเป็นอย่างดี เขาไม่สามารถเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณได้ เพราะฉะนั้นคุณจะถูกเอาใจใส่เป็นอย่างดีมากๆเลยแหละ การแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างของเขาจะแสดงออกถึงความใจดีที่มีต่อคุณ แล้วไพ่แนะนำชาวราศีตุลลัคนาตุลว่า ถ้าหากได้คนใจดีเช่นนี้มา ให้รับเอามาด้วยความรักด้วย และชื่นชมยินดีในสิ่งที่ตัวเองได้รับมานะคะ ให้คุณตอบแทนความรักนั้นกลับไปอย่างดีที่สุด อย่างใจดีที่สุด อย่างอบอุ่นที่สุด ให้เขาเห็นว่าเขามีคุณค่าตอนที่ได้อยู่ในชีวิตของคุณด้วยนะคะ ให้เขารู้สึกภาคภูมิใจตอนที่ได้อยู่ใกล้ๆกับคุณด้วย เขาก็จะได้รักคุณไปตลอด เขาก็จะได้รู้สึกว่ามีคุณค่าเหลือเกินเมื่อได้อยู่ในชีวิตของคุณ นี่คุณก็เลยจะได้ดึงดูดคนคนนี้เข้ามาแล้วนะคะ Creativity คู่สร้างคู่สมนะคะ ใครที่พบคู่แล้วนี่แหละค่ะ คู่สร้างคู่สมของคุณจริงๆนะคะ เป็นคนที่เท่าเทียมกันนะคะ คู่สร้างคู่สมโดยแท้ที่จะอยู่ด้วยกันแล้วสร้างสิ่งดีๆร่วมกันอย่างมากมายนะคะ เพชรนินจินดา สมบัติพัสถาน วางกรอบชีวิตคู่ที่มั่นคง เปิดประตูไปสู่ความสุขจริงๆของชีวิต ใครที่พบคู่อยู่แล้ว นี่แหละคู่สร้างคู่สมของคุณ นี่แหละดีที่สุดของคุณแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้พบคู่ คุณกำลังจะเจอคนที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ เข้ามาใส่ใจดูแลห่วงใย มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ เป็นผู้ใหญ่ รู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้คุณมีความสบายใจ เขาก็จะสบายใจด้วยเมื่อได้อยู่ใกล้ๆกับคุณนะคะ และมีโอกาสจะได้เดินทางท่องเที่ยวใช้เวลาเพื่อที่จะศึกษาเรียนรู้กันอย่างสนิทสนมกลมเกลียวมากยิ่งขึ้น เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความโรแมนติกอย่างแท้จริงนะคะ ยินดีด้วยสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณพบคนที่ใช่แล้ว แล้วมันดีมากๆเกี่ยวกับความรัก สิ่งที่ต้องระมัดระวังไม่ใช่เรื่องการเงินเลย เพราะการเงินดีมาก การเงินดีมากๆนะคะ พึงพอใจมากๆได้ใช้เงิน เพื่อตัวเองและได้เก็บเงินเอาไว้ให้เห็นแบบถึงความมั่งคั่งของตัวเอง อุดมสมบูรณ์ของตัวเองและปีติสุข สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังก็คืออารมณ์ต่อผู้อื่น อารมณ์ต่อผู้อื่น อารมณ์ต่อญาติพี่น้อง อารมณ์ต่อพ่อแม่ อารมณ์ต่อ เพื่อนร่วมงาน อารมณ์ต่อคนในที่ทำงาน และมีเกณฑ์ว่าจะโดดเด่นจนโดนอิจฉาริษยา อะไรที่โดนอิจฉาริษยาแสดงว่าคุณเหนือกว่าเขานะคะ ไม่ต้องไปแสดงอารมณ์อะไร เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องอดทนเพื่อข้ามพ้นช่วงเวลานี้ไป ยิ่งคุณอดทนได้อย่างแข็งแกร่ง อย่างปิติสุข อย่างรู้คุณค่าในตัวเอง คุณจะได้รับผลตอบแทนที่เลอค่าแน่ๆหลังจากนี้ในเรื่องของทุกอย่างเลยในชีวิต เพราะว่าผู้ที่เพิ่มพูนบารมีมาถึงจุดที่คุณจะไม่เสียเวลาเป็นคนที่ ไปนั่งใส่ใจกับอะไรที่ไม่โอเคสำหรับชีวิตของตัวเองแล้วน่ะ คุณจะเริ่มได้รับอะไรดีๆมาจากโชคชะตานะคะ นี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุลดีมากๆในเรื่องเงิน ลาภผลเงินทอง งาน ไม่ค่อยดีในเรื่องเจอคนอิจฉาริษยา แล้วก็ระมัดระวังอาการ อาการไม่สบายของตัวเองนะคะ แล้วก็อาการไม่สบายของบริวารคนในครอบครัว แล้วก็ระวังความไม่พึงพอใจต่อคนรอบข้างด้วยนะคะ แต่ความรักดีมากๆ เงินดีมากๆ งานดีมากๆนะคะ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้ ชาวราศีตุลลัคนาตุลเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ